Nai phon ดูเลยสวัสดีครับ คลิปนี้ ขออนุญาต FC เล่าเรื่อง YouTube บ้างนะครับ ก็ช่วงนี้ YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆ เขาก็มี แอป ปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า AI นั่นแหละครับ มาสร้างเป็น YouTube จนหลายๆคนท่านผู้ชมหลายๆคนช่วงนี้เริ่มเอียนแล้ว เริ่มเบื่อพูดง่ายๆนะและอีกอย่าง เพื่อนๆ FC YouTube หลายท่าน ก็คงทำนะใช้ AI นะครับ คลิปนี้นายพลจะมาบอกวิธีว่า ไม่ต้องใช้ AI นะโดยเฉพาะการใช้เสียงนะครับ มันมีความเสี่ยงนะ AI โดนปิดช่อง ช่องใหญ่ๆ ช่อง 4 ล้าน 7 ล้าน ที่ประเทศไทยเราก็โดนปิดไปหลายช่องนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ YouTube หลายๆคน ก็เริ่มห่างหายเลิกทำไปเลยนะครับ เพราะว่า มันได้ตังค์ช้า เพราะว่า YouTube นี่เขามีระบบตรวจสอบก็คือ AI ก็คือใช้โปรแกรม AI ตรวจ คลิปเรานะครับ มันก็มีสิทธิ์ที่จะไปซ้ำกับคลิปคนอื่น ถ้าเราทำเรื่องคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิยาย หรือว่าอ่านข่าวแบบช่องนายพลนี่นะครับ อาจจะมีสิทธิ์โดนปิดช่อง เหมือนช่องใหญ่ๆหลายๆท่านนะครับ แล้วผู้ชมก็บ่นกันนะครับว่า เบื่อแล้วไอ้คลิป AI นะ โชคดีไปสำหรับท่านที่ทำคลิปแบบเป็นตัวของตัวเองอะถ่ายเองทำเอง ได้หลายท่านก็เริ่มมาลองใช้เสียง นะจากแอป นะ เดี๋ยวคลิปนี้นายพลจะมาพูดถึง แอป CapCut นะครับสำหรับหลายๆท่านโดยไม่ต้องใช้ AI นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือยุค AI นี่ต้องระมัดระวัง เพราะมันปลอมได้นะครับ มันปลอมได้ ท่านอาจจะเสียท่าให้กับมิจฉาชีพ ก็ได้นะครับ ปลอมเป็นลูก เป็นพี่เป็นน้อง เป็นแฟน โทรมายืมตังก็มีนะ เสียงนี่เหมือนเลย ใช่เลยก็ได้นะครับ อาจจะเกิดขึ้น มันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะ มันเกิดมาตั้งแต่สมัยยุค ประธานาธิบดีโอบามาแล้วนะครับ เกิดมานานแล้วนะครับ เกี่ยวกับ AI มาหลอก คนทั่วโลกนะ บางคลิปก็หลอกจนผู้สูงอายุหลงเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง พอไปแล้วมันไม่ใช่ <laughs> ทำ AI เอา AI ทำนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนายพลจะ นำมาเสนอให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ AI นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เพื่อนๆหลายท่านก็ถามมาว่าทำยังไงเสียงที่นายพลพูดมันไม่ใช่เสียงจริงอ่ะมันไม่ใช่เสียงนายพลหรอกนะ เราไม่ต้องใช้ AI เดี๋ยวนายพลจะพาไป ชมนะครับสำหรับเพื่อนๆ YouTube นะครับ ก็คือ เราต้องมีคลิป นะเราต้องมีคลิปของเราแบบ เสร็จแล้วทำเสร็จหมดแล้ว นะทำเสร็จหมดแล้ว อย่างของนายพลนี่ทำเสร็จแล้ว นะคลิปนี้ก็คือตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย ตัดต่อมาเรียบร้อยแล้วใส่ภาพใส่อะไรเรียบร้อยนะบางท่านบอกโอ้ ใครก็ทำได้อ่านข่าวให้คนฟังอ่ะ มันไม่ง่ายครับ ทำเราก็ทำให้มันดีกว่าจะทำออกมาเป็นต้นฉบับแบบนี้ได้นี่ใช้เวลาเกือบวันหนึ่ง เพราะเราอยากให้ผู้ชมที่เข้ามาชมช่องเราอ่ะ ได้รับชมแบบ สบายตาสบายใจสนุกสนานหรืออยากติดตามอยากฟังเราอย่างเงี้ยนะในความคิดเห็นของเรานะครับส่วน ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนนะ ยอดวิวนี่ต่ำเตี้ยเลียดินเลย <laughs> นะครับผมเพราะว่า เราไม่ได้ทำคลิปกระแสนะ AI มันชอบคลิปกระแสช่วงนี้นะแต่เราก็ทำตามสบายของเรานะไม่ซีเรียสนะครับ ครับผมเราได้ คลิปมาแล้วก็คือตัวนี้นะคลิป อันนี้ผม คลิปนี้ผม เผยแพร่ไปแล้วนะครับเผยแพร่ไปแล้ว ครับเราก็มีต้นฉบับเรียบร้อยแล้วก็คือใส่ภาพใส่เสียง เรียบร้อยแล้วเสียงจริงเรานะ เนี่ยเรามาฟังดูอันนี้เสียงจริงนะ
ไทยจากเสือเศรษฐกิจ สู่คนป่วยแห่งเอเชีย ท่ามกลางเครื่องยนต์หลักที่ดับสนิท
ครับนี่คือเสียงจริงที่เราอัดเสร็จแล้วทั้งภาพทั้งเสียงตัดต่อเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาใส่เสียงใหม่ โดยไม่ใช้ AI นะครับเราก็ออกไป แล้วก็ ผมว่าแอปตัดต่ออื่นก็จะคล้ายๆกัน ไม่แตกต่างนะครับเราเข้ามาที่ CapCut นะ เราก็ เอาภาพ หรือวิดีโอที่เราทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เป็นเสียงจริงของเรา ลงไปเลยครับ นะเลือกภาพไปแล้วนะ เลือกภาพเรียบร้อยเราก็มาตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับตั้งค่า ภาพเราเป็นคลิปสั้นก็9:16คลิปยาวก็16:9อย่างเงี้ย นายพลตัดมาเรียบร้อยแล้วนะนี่เสียงจริงเป็นอย่างนี้ครับ
แห่งเอเชีย ท่ามกลางเครื่องยนต์หลักที่ดับสนิท ก่อนที่จะฟังรายละเอียดในคลิปนี้
นี่คือเสียงจริงนะ นายพลเอาต่ำมาเล็กหน่อย จะได้เห็นเครื่องมือนะครับนี่ครับ เครื่องมือของ YouTube เครื่องมือของ CapCut นะ ของช่องอื่นที่ใช้ แอปตัดต่ออื่นก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับนำไปปรับใช้ได้นะครับ คราวนี้ เสียงพร้อมอะไรพร้อมหมดแล้วนะ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเป็น 16:9 แล้ว แนวนอนนะครับ ทีนี้เราจะใช้เครื่องมือด้านล่าง เดี๋ยว ครับเราจะใช้เครื่องมือด้านล่างของ YouTube ก็คือพวกนี้นะ ถ้าเป็น CapCut ก่อนจะใช้ทุกครั้งก็ต้องกดที่คลิปครับกดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับก็ขาวอย่างนี้ เราก็มาเลือกครับทีนี้เราจะใช้เสียง โดยไม่ใช่ AI นะครับผม เราก็ไปเลือกเครื่องมือ ครับที่เขียนว่า นี่ครับ เอฟเฟกต์เสียงกดเข้าไปเลยครับพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กอยากได้ <laughs> นะ AI นี่เราจะไปใช้ครับนี่ AI นี่เราอย่าไปใช้นะ หรือท่านจะใช้ก็แล้วแต่อย่าไปใช้แล้วก็ไอ้จุดที่มี สีน้ำเงินอย่างเงี้ยก็คือเสียตังค์นะ <laughs> นี่เสียตังค์ อันแรกนี่ก็คือ มันจะเลือกให้เราเลือกประเภทเสียง มันจะมีเสียงไมค์ชัดแจ๋วเสียงแอคโคเสียงนู่นนี่นั่นนะ เสียงในห้องในถ้ำ เสียงมี reverb ปรุงเสียงแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้เราเลือก แต่เราจะเลือก เสียงเราอ่ะ แต่เราจะเลือกตัดเสียงเราให้เป็นเสียงอื่นโดยไม่ใช้ AI นะครับ AI นี่เราไม่เอาเราก็กดไปที่ ลักษณะของเสียงตรงนี้ครับเลื่อนมา นี่ครับมันจะให้เราเลือก มันก็จะมีเสียง เสียงที่ไม่มีสีน้ำเงินเนี่ยที่ไม่เสียตังค์อ่ะเราเลือกฟังก็ได้เราชอบเสียงแบบไหน มันจะมีหลายเสียงครับ นะครับไอ้ที่มีสีน้ำเงินเนี่ยก็คือเสียตังค์นะไอ้พวกนี้ไม่เสีย ส่วนมากนายพลก็จะใช้2เครื่อง2ช่องนายพลไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันก็คือเสียงน่ารักก็คือเสียงเจนซี่นี่แหละมันจะมีเสียงโฆษณาเจนซี่อัศวินอะไรพวกเนี้ย นะส่วนมากก็นายพลก็จะใช้เสียงเจนซี่ เสียงคนนะครับนี่คือเสียงเราพากเนี่ยบีบเสียงให้เป็นเสียงคนนะ เป็นเสียงอื่นนี่ครับเจนซี่ถ้าเลือกอันอื่นก็ได้นะปุ๊บ นะครับ จะช้าหน่อย รอให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะครับแบบต้นฉบับ สมมติว่าเราเลือกมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ถ้าเราไม่เอา เราก็กดไปที่คลิปนั่นแหละให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเราก็กดมาที่เริ่ม ต้นฉบับก็คือตัวนี้เนาะ มันจะช้าหน่อยครับ นะพี่ตุ๊กเขาอยากได้และเพื่อนๆอยากได้นะกดตรงนี้ก่อน แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์เสียงนะครับ เราก็เลือก ลักษณะของเสียง ผมก็เลือกเจนซี่นี่มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ครับ
ปัญหาไม่รุนคนสวัสดีครับ ไทยจากเสือเศรษฐกิจ
ครับ
สู่คนป่วยแห่งเอเชีย ท่ามกลางเครื่องยนต์หลักที่ดับสนิท
นี่คือเสียงผม
ก่อนที่จะ ฟังรายละเอียด
ที่แปลงเสียงแล้ว
ฟังคลิปนี้ก่อนนะครับ
นี่ครับ
ของเรื่องนี้ไงรู้สึกยังไงดีกว่าแต่ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่คลิปเสียงก็พูดเนี่ยผมมองว่า
ทั้งหมดเลยมันก็จะเป็นเสียงแบบนี้หมด
เฮ้ยสรุปประเทศเนี้ย
นะ
เป็นของพวกคุณไม่กี่ตัวเองเหรออุ้ยประเทศนี่มันเป็นของคนไทยทั้งประเทศนะไม่ได้เป็นของนักการเมืองแค่คนใดคนหนึ่งมึงจะมาเจาะจงเจาะอะไรแบบที่มึงพูดอ่ะมันใช่ไม่ได้
ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ พอเสร็จก็กดถูกนี้ครับ
ถ้าเป็นผู้ผมอ่ะมันไม่ได้ไงไม่ได้คือรู้สึกกำลังรู้สึกว่าเขา ไม่กี่คนกำหนดนะ
นะครับนี่คือเสียงที่เรา แปลงแล้วนะครับผม เรากดออกกดลูกศรนะ เสียงปกติจะเป็นเสียงนายพลแบบนี้แบบที่นายพล พูดอยู่ตอนนี้ แล้วก็เปลี่ยน เอาใหม่นะครับเปลี่ยนแล้วนะ
ปัญหาไม่รุนคนสวัสดีครับ ไทยจากเสือเศรษฐกิจ สู่คนป่วยแห่งเอเชีย
ครับเป็นเสียงที่เราแปลงแล้วนะ
ท่ามกลาง
โดยไม่ใช้ AI แต่พอถึงตอนนี้ มันเป็นเสียง หมอปลาใช่ไหม เนี่ยพอถึงตอนเนี้ยมันเป็นเสียงหมอปลา เราอยากได้เสียงจริงแล้วก็กดไปที่ คลิปเรานี่แหละให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ครับ ครับกดไปแล้วก็แบ่งครับแบ่ง ไอ้ตรงนี้เป็นเสียงที่เราแปลงแล้วนะอันนี้เป็นเสียง คลิปของหมอปลานะ เราก็กดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วแบ่งอย่างนี้ครับ เราไปเอาใช่ไหมครับเราก็มาเลือก ที่เก่าครับเอฟเฟกต์เสียง เอาเครื่องมือ YouTube นี่แหละเครื่องมือ CapCut เอฟเฟกต์เสียงที่เก่านะครับ อัน เราก็เลือกลักษณะของเสียง ครับตอนนี้ อันเดิมเนี่ยนายพลเลือกเสียงเจนซี่ใช่ไหมเราไม่เอาเรากดมาที่ต้นฉบับ ครับ ต้นฉบับครับ พอถึงช่วงนี้มันเป็นเสียงของหมอปลาเราจะได้เสียงจริงของเขานะเอาฟังก็ได้นะครับฟัง
ท่ามกลางเครื่องยนต์หลักที่ดับสนิท ก่อนที่จะฟังรายละเอียดในคลิปนี้ก็ไปฟังคลิปนี้ก่อนนะครับ
ครับนี่
ของ
นี่ไงรู้สึกยังไงดีกว่า ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่คลิปเสียงเขาพูดเนี่ยผมมองว่า
ครับตรงนี้ก็จะเป็นเสียงของหมอปลาเสียงจริง ที่เรา ไม่แปลงนะครับเราไม่ต้องการแปลง ครับ เช่นเดียวกันพอมาถึง หมอปลาพูดจบ นะเราก็ จะเป็นเสียง ที่เราแปลงแล้วก็กดมาที่คลิปนี่แหละ ให้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับนี่ CapCut นะครับแล้วก็แบ่งฉาก นะ ช่วงนี้เป็นเสียงเรา แล้วก็ ไปที่ เครื่องมือ CapCut นี่แหละเอฟเฟกต์เสียง นี่ครับเอฟเฟกต์เสียงกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกี้เสียงหมอปลาเป็นเสียงต้นฉบับทีนี้เราจะเอาเป็นเสียงที่เราแปลงเสียงแล้ว โดยที่เราไม่ใช้ AI นะครับ กดไปที่ลักษณะเสียง เนี่ย แล้วก็เราเลือก Gen Z เราก็เอา Gen Z นะครับ จะช้าหน่อยนะครับ บางครั้งก็เร็ว บางครั้งก็ช้าอันนี้ นะ ขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องของท่านนะครับ นี่ครับเสียงจริงนายพล ลักษณะเสียง นะครับเราก็เลือก Gen Z ครับผม มันช้าหน่อย <coughs> คิดว่าแอปอื่นก็มีเหมือนกันนะครับ มีทั้งคล้ายๆหน้าตาคล้ายๆกันนี่แหละ ทั้ง AI ทั้ง เสียงของแอปนะครับ คือทำไมต้องมาพูดในคลิปนี้ เพราะว่าช่วงนี้ YouTube มันตรวจจับเกี่ยวกับคลิปที่ทำจาก AI มากเลยนะครับ วิธีแก้ง่ายมากเลยก็คือ
ครับฟัง
เราแปลงเสียงเราก็คือ
หมอปลา
เอาหน้าเราไปไว้ในคลิปอย่างเงี้ย
ฟาดค่ะ
เอาหน้าเราไปไว้
ขอบคุณรายการโต๊ะพิเทียนนะครับ
นะครับ หรือไม่ก็พากเสียงเข้าไป บางท่านพอโดน AI ตรวจปุ๊บ
เศรษฐกิจ
มันปิดช่องเลยปลิวอะช่องปลิวอะพูดง่ายๆไปร้องเรียน
Financial Times
ก็ได้แต่ไม่นานโดนปิดอีกนะครับ
ขนานนามว่า
ก็ฝากบอกเพื่อนๆที่ทำ ช่อง YouTube จาก AI
การชะลอตัวอย่าง
ใช้ความระมัดระวังหาทางแก้ไขก็คือ
การผลิต
พากเสียงเราลงไป
และการท่องเที่ยว
หรือ
ซึ่งส่งผลกระทบโดย
ครับเอาหน้าเราเนี่ยแหละไปใส่ ไว้ตรงเนี้ยตรงข้างคลิปนะครับ วิธีแก้ไข เวลาเราทำจาก AI พากเสียงเราลงไปด้วยนะครับนี่ครับใช้ภาพซ้อนนะถ้าของนายพล เราก็หาภาพ เราแหละไปใส่ นายพลก็จะทำอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า มันจะเป็น เนี่ยเอาไปวางไว้อย่างนี้ครับจะย่อเล็กย่อใหญ่ก็ได้ วิธีแก้ไข คลิปที่ทำจาก AI นะครับ พากเสียงตัวเองลงไปด้วย หรือว่าเอาหน้าตัวเองนี่ที่เคลื่อนไหวนะ หรือไม่เคลื่อนไหวก็ได้ ไปแปะไว้อย่างนี้ครับ ไปแปะไว้ในคลิป ตัวเรื่องตัวคลิปก็เดินไป ตามปกตินะวิธีแก้นะเพราะว่าคนอื่นเขาก็ทำแบบเราอะ ทำนิยายทำข่าวอย่างเงี้ย โดยเฉพาะข่าวพูดตรงๆข่าวนายพลเขาไปเอามาจากสื่อต่างๆนั่นแหละแต่ว่า เราก็เอาของภาพของเรา เข้ามาด้วยนะนี่
ปากท้องของประชาชน
คือภาพของนายพล
และเสถียรภาพของ
ที่เราถ่ายเอง หามาเอง
สัญญาณอันตราย
ไม่ได้ไปขโมยใครมาพูดง่ายๆ
ที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือ การเติบโตต่ำและโครงสร้างที่เสื่อมถอย
แต่เนื้อข่าวเราเอาของเขามา
เศรษฐกิจไทยซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เนี่ยวิธีแก้ไข นะครับ AI ทุกวันนี้มันตรวจจับมันไม่ได้ใช้คนตรวจนะ
ติดกับดักการเติบโต
ใช้ AI
ที่ระดับเพียง 2% ตลอดช่วง 5 ปีที่ผ่าน
ตรวจ แล้วก็ ถ้าเกิดเราไม่ยินยอมว่าเอ้ยของฉันติดเหลืองได้ติดแดงได้อย่างไรเราก็สามารถ
ในอดีต ปี 2531 เคยเติบโตสูงสุดถึง 13%
ร้องเรียนไปกับ YouTube ได้ในระบบ
ปัจจุบัน
หลายๆท่านก็คงเคยทำนะครับ
ภาพความรุ่งเรืองนั้นกลายเป็นเพียงความทรงจำ
ครับนี่คือวิธีแก้ไข
โดยปัจจัย
ที่ หลายๆท่านที่ชอบทำคลิปที่เป็น AI นะครับโดนปิดช่องกันไปเยอะแล้วนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชมเราพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ